ป้า เส้นเล็กหมู
อู้ มาไงเนี่ย
พิเศษนะครับป้า
มาไงเนี่ยโอ้โห
<laughs> มาสั่งก๋วยเตี๋ยวป้ากินนี่แหละ <laughs> เอาพิเศษเลยนะป้า นี่นะครับเพื่อนๆผมก็ได้มาแล้วนะครับนี่ ก๋วยเตี๋ยวที่สั่งนะครับมาชิมกันนะครับ ว้าว อืม ให้เลือดนะครับให้เลือดหมู โอ้แล้วก็ลูกชิ้นนะครับเพื่อนๆมีลูกชิ้นด้วย เป็น ลูกชิ้นหมูนะครับเพื่อนๆนี่ครับ เอาผมก็ได้ขาไก่มาด้วยนะครับเพื่อนๆนี่ นี่ คือพิเศษนะครับพิเศษเพื่อจะให้ขาไก่นะครับเพื่อนๆนะ อ่า ได้เส้นเล็กนะครับผมสั่งเส้นเล็กนะครับดูนะครับ ความนุ่มเหนียวของเส้นนะครับเพื่อนๆ อืมนี่นะครับเพื่อนๆอืม เดี๋ยวจะปรุงนะครับเพื่อนๆจะปรุงแล้ว อืมเดี๋ยวชิมน้ำก่อนนะครับเพื่อนๆชิมน้ำมาดูก่อนนะครับ อืม อืม อร่อยครับอร่อย อืมเดี๋ยวชิมเลือดนะครับเลือด อ่าเลือดให้เป็นก้อนเลยนะครับเนี่ย อืม ฉ่ำๆนะครับเพื่อนๆเนี่ย อืม มันฟินมากนะครับ อืม เพื่อนเอ้ย อืม ให้ดูน้ำซุปนะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับอือ ฉ่ำๆเลยนะครับอืม อืม อร่อยครับเพื่อนๆ พบกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ